เป็นเรื่องของ การประชุมกันแล้วกันนะคะผลจากการประชุมวันนี้นะคะโดยทางด้านของนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินค่ะโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบค.ก็มีการเปิดเผยนะคะว่าสำหรับเรื่องของการเปิดบริการนะคะสถานบันเทิงที่มีลักษณะคล้ายกับผับบาร์คาราโอเกะรวมไปถึงอาบอบนวดนะคะเปิดบริการได้ในพื้นที่สีฟ้าแล้วก็พื้นที่สีเขียวค่ะตั้งแต่วันที่1มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะจะมีการจำกัดเรื่องของเวลาการจำหน่ายนะคะแล้วก็การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เปิดบริการได้ไม่เกิน 24 นาฬิกานะคะลดการใช้แก้วร่วมกันงดกิจกรรมส่งเสริมการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การให้บริการที่มีการคลุกคลีสัมผัสใกล้ชิดกับลูกค้าจะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะพนักงานนักร้องนักดนตรีและบุคคลที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ค่ะรวมไปถึงการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะคะที่มีการคัดกรองความเสี่ยงพนักงานทุกวันด้วยนะคะแล้วก็ใช้ไทยเซฟไทยหรือว่าแอปอื่นๆนะคะหากว่าแล้วก็ตรวจพนักงานทุกคนด้วย ATK ทุก 7 วันค่ะแล้วก็เมื่อมีอาการหรือว่ามีความเสี่ยงก็ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention นะคะสำหรับผู้ประกอบการค่ะจะต้องขออนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดทำการประเมินตนเองผ่านแพลตฟอร์ม Thai Stop COVID 2 Plus ค่ะแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting ตลอดจนควบคุมกำกับพนักงานให้ปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดโดยกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครและก็คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดจะมีการทำการประเมินกำกับติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะโดยอนุญาตให้เปิดดำเนินการเฉพาะสถานบันเทิงที่ขึ้นทะเบียนสถานบริการสถานประกอบการและก็ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเท่านั้นนะคะแล้วก็ จัดพื้นที่ให้บริการมีระยะห่างโต๊ะอย่างน้อย1เมตรมีการระบายอากาศที่ดีเพียงพอจัดให้มีการตรวจสอบผู้รับบริการว่าได้รับวัคซีนครบถ้วนหรือไม่นะคะรวมไปถึงเข็มกระตุ้นด้วยแต่หากไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดค่ะเจ้าหน้าที่สามารถสั่งปิดสถานประกอบการนั้นได้ทันทีนะคะแล้วก็ปลอดภัยจากเรื่องของการติดเชื้อด้วยนั่นเองนะคะนี่เป็นผลจากการประชุมสบค.วันนี้นั่นเองนะคะที่นำมาฝากกัน